เวลา 8:38 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1/2564 วาระการประชุมเป็นการติดตามและพิจารณาความก้าวหน้าของโครงการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมถึงพิจารณาแผนการดำเนินงานในปี 2564 รวม 12 โครงการได้แก่ โครงการความร่วมมือไทยสิงคโปร์ เรื่องนาฬิกาอะตอม เพื่อพัฒนากำลังคน และการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือไทยแคทรินและคิดตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือไทย GS Fair ตามพระราชดำริ โครงการไทยเดซี่เพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริ โครงการความสัมพันธ์ไทยเซิร์นตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือกับสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนเพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริ โครงการการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และการประชุม Global Young Scientist Summit ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ โครงการคัดเลือกนักศึกษาทุนพระราชทานไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ โครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริ โครงการภาคีวิศวกรรมชีวการแพทย์ โครงการวิจัยพหุสัมพันธ์คนกับไก่ระยะที่ 2 และโครงการความร่วมมือกับจูลิชตามพระราชดำริ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ เป็นมูลนิธิที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาประเทศและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ปัจจุบันมีรูปแบบการดำเนินงาน 3 ด้านได้แก่ ด้านการพัฒนากำลังคน ด้านการวิจัย และด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต การประชุมครั้งนี้จะเน้นการดำเนินงานด้านการพัฒนากำลังคน และการวิจัยเป็นหลัก ซึ่งรอบปีที่ผ่านมามูลนิธิร่วมกับหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์ สถาบันวิจัยชั้นนำของโลก เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ไทยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมปฏิบัติการวิจัย สำหรับภาพรวมของการดำเนินงานทั้ง 12 โครงการจนถึงปี 2563 มีพันธมิตรที่ร่วมดำเนินโครงการในประเทศไทยประมาณ 40 หน่วยงาน และในต่างประเทศอีกอย่างน้อย 8 ประเทศมากกว่า 30 โครงการ มีผู้ได้รับการพัฒนาและได้รับประโยชน์แล้วมากกว่า 2,000 คน